เดี๋ยวเราปิดท้ายก็ด้วยข่าวปลอมอย่าแชร์นะข่าวอะไรนะนะ
ข่าวข่าวปลอมอย่าแชร์ครับวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เผยเลขลับเฉพาะหนึ่งมิถุนายนหกห้าเนี่ยนะฮะว่อนกันออนไลน์ไปหมดเขาสแตมป์ตาแบบนี้เลยข่าวปลอมอย่าแชร์ไม่มีถ้ามีเนี่ยโอ้โหเขารวยกันไปหมดแล้วนะฮะไม่มีนะครับย้ำเลยนะฮะสำหรับใครที่เจอกันในโลกออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะข้อความนี้บอกว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเผยเลขลับเฉพาะหนึ่งมิถุนายนหกห้าซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ระบุนะครับว่าไอ้ตรงนี้เป็นข้อมูลเท็จนะข้อมูลเท็จย้ำนะครับโดยที่มีรายละเอียดบอกเลขด้วยนะเลขบนเลขล่างหมายเลขหกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่อะไรต่างๆนะไม่มีและมีการนำสัญลักษณ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับโดยสรุปก็คือว่า มีการนำตราสัญลักษณ์ไปใช้อันนี้ผิดกฎหมายและเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ไปดำเนินการแต่พี่น้องอย่าเชื่อเลยไม่มีถ้าเจอลักษณะแบบนี้
ขอชัดๆก่อนนะ